คุณรู้หรือไม่ว่า พิธีวัวแดงของชาวยิวคืออะไร พิธีวัวแดงเป็นพิธีกรรมในศาสนายูดายที่ใช้เถ้าของวัวแดงบริสุทธิ์ในการชำระล้างความไม่บริสุทธิ์ทางพิธีกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสร้างพระวิหารหลังที่ 3 บนภูเขาเทมเปิล ซึ่งปัจจุบันชาวยิวเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของมัสยิดอันอักซอ แต่แน่นอนว่าในประวัติศาสตร์ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน 100% ว่า พระวิหารที่ 1 และ 2 ของชาวยิว เคยตั้งอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันกับมัสยิดอันอักซอหรือไม่ นักโบราณคดีบางกลุ่มก็เห็นต่างกัน บางคนบอกว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่ตรงเป๊ะ ดังนั้น ความเชื่อนี้อยู่บนพื้นฐานของศรัทธามากกว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ทำไมวัวแดงถึงสำคัญมากในศาสนายิว ตามบทบัญญัติในพระคัมภีร์ฮิบรู กันดารวิถีบทที่ 19 วัวแดงจะถูกฆ่าและเผา และนำเถ้าไปใช้ผสมกับน้ำเพื่อชำระล้างความอันไม่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่สัมผัสศพหรือเคยใกล้กับคนตายจะถือว่าไม่บริสุทธิ์ เถ้าของวัวแดงนี่แหละ ที่จะช่วยชำระให้บริสุทธิ์อีกครั้ง และนี่คือเงื่อนไขสำคัญสำหรับการเข้าไปในบริเวณพระวิหารที่ 3 ที่ชาวยิวหวังจะสร้างขึ้นใหม่ ชาวยิวจึงมีความเชื่อว่า ถ้าวัวแดงที่สมบูรณ์ปรากฏนั่นก็คือสัญญาณว่าชาวยิวจะสร้างพระวิหารใหม่ และพระเมสสิยาของพวกเขาก็จะมา แต่ในมุมมองของอิสลาม พระเมสสิยาที่ชาวยิวจะรอคอยนั้นคือดัจญาล มารปลอมมาเป็นพระเมสสิยา ขั้นตอนต่างๆ ในพิธีกรรมวัวแดงตามพระคัมภีร์ฮิบรู กันดารวิถีบทที่ 19 มีอยู่ว่า 1. เลือกวัวแดงบริสุทธิ์ต้องเป็นวัวเพศเมีย สีแดงสนิททั้งตัว ไม่มีจุดตำหนิ หรือขนสีอื่นแม้แต่เส้นเดียว และไม่เคยถูกใช้งาน อย่างเช่น ไม่เคยลากเกวียน 2. การพาออกนอกเมือง หรือก็คือสถานที่ที่เชือดวัวต้องอยู่นอกกำแพงเยรูซาเล็ม เพราะคนที่จะทำพิธีต้องอยู่ในสถานะบริสุทธิ์ จึงไม่สามารถทำในเขตพระวิหารได้ และ 3. เชือดวัวและเผาวัวทั้งตัว วัวจะถูกฆ่าต่อหน้าปุโรหิต และต้องเผาทั้งตัวแบบไม่แยกชิ้นส่วน รวมถึงเลือดเนื้อหนังและมูลสัตว์ และ 4. ปุโรหิต ต้องใส่ไม้ซีดา ฮิปศพ และด้ายแดงลงไปในกองไฟ และทั้ง 3 อย่างนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ในพิธีกรรม ไม้ซีดาแปลว่าความสูงศักดิ์ฮิปศพแปลว่าความถ่อมตน ด้ายแดงแปลว่าความบริสุทธิ์และความบาป 5. เก็บเถ้าถ่านอย่างระมัดระวัง เถ้าวัวแดงที่ได้จะถูกเก็บไว้นอกเมือง และใช้สำหรับผสมกับน้ำบริสุทธิ์ น้ำผสมนี้จะใช้ชำระผู้ที่ไม่บริสุทธิ์จากการสัมผัสศพ และ 6. ใช้น้ำเถ้าประพรมคนที่ไม่บริสุทธิ์ พิธีการนี้สำคัญมาก เพราะในความเชื่อของชาวยิว ถ้าไม่ผ่านการชำระนี้จะห้ามเข้าใกล้พระวิหารเด็ดขาด ชาวยิวเชื่อว่า พวกเขาทุกคนไม่บริสุทธิ์ เพราะไม่มีเถ้าวัวแดงมา 2,000 กว่าปีแล้ว จึงยังไม่สามารถสร้างพระวิหารหลังที่ 3 ได้ พิธีวัวแดงเลยสำคัญกับชาวยิวอย่างมาก ชาวยิวกลุ่มสุดโต่งถึงขั้นสร้างสถาบันและมหาวิทยาลัยเฉพาะทาง และพยายามสร้างแบบจำลองทั้งหมดของพระวิหารขึ้นมา เช่น เครื่องใช้ในพิธีกรรม และเสื้อผ้าปุโรหิต และการฝึกฝนปุโรหิต แม้กระทั่งการบูชายัญ และสถาปัตยกรรม และใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างเช่น VR และโมเดล 3 มิติเพื่อเตรียมการให้พร้อมทุกอย่างทันที เมื่อเวลามาถึง มีหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวว่า จะมีการต่อสู้ระหว่างมุสลิมกับยิว และพวกเขาจะหลบหลังหินและต้นไม้ และหินกับต้นไม้จะกล่าวว่า โอ้มุสลิม เบื้องหลังฉันมียิวซ่อนอยู่ มาฆ่าเขาเสีย และนักวิชาการได้มีการอธิบายอีกว่า จะเกิดสงครามรอบมัสยิดอันอักซอ หรือบนภูเขาเทมเปิล ซึ่งการที่ชาวยิวพยายามจะยึดพื้นที่มัสยิดอันอักซอนั้น อาจจะทำให้เกิดสงครามระหว่างชาวยิวและมุสลิม อย่างที่ได้มีบอกไว้ ในสายตาของอิสลามเรารู้ว่า ถ้ามีพิธีวัวแดงและชาวยิว ได้มีการเตรียมสร้างพระวิหาร สัญญาณใหญ่ของวันสิ้นโลกนั้น ก็คงใกล้เข้ามาแล้ว ดัจญาลในหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีบททดสอบใดตั้งแต่กำเนิดอดัมจนถึงวันสิ้นโลกที่จะใหญ่ไปกว่าดัจญาล และอีกหะดีษหนึ่งกล่าวว่าเมื่อดัจญาลปรากฏตัว เขาจะเดินทางไปทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็ว และจะพยายามเข้าสู่มักกะและมาดีนะห์แต่เขาจะไม่สามารถเข้าได้ นักวิชาการบางท่านวิเคราะห์ว่าพระเมสสิยาที่ชาวยิวรอคอย อาจเป็นดัจญาลในมุมมองของอิสลาม ถ้าวัวแดงถูกใช้จริง และชาวยิวสร้างพระวิหารได้ พวกเขาอาจต้อนรับดัจญาลในฐานะผู้นำทางศาสนาและการเมือง สถานการณ์ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวสำคัญเกี่ยวกับวัวแดง ในปี 2022 มีการนำเข้าวัวแดงบริสุทธิ์ 5 ตัว จากฟาร์มในรัฐเท็กซัสในสหรัฐอเมริกามายังอิสราเอล โดยวัวเหล่านี้ถูกเลี้ยงดูอย่างระมัดระวังในพื้นที่ใกล้กับเมืองชิโล เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีกรรมในอนาคต และเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2024 กลุ่มชาวยิวจากสถาบัน ได้มีการฝึกซ้อมพิธีวัวแดง โดยใช้วัวจำลองใกล้กับมัสยิดอันอักซอในกรุงเยรูซาเล็ม และในปีนี้เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2025 มีรายงานว่าวัวแดง 2 ตัวจากทั้งหมด 5 ตัว ที่นำเข้ามาจากรัฐเท็กซัสในเดือนกันยายน ปี 2022 ได้เริ่มมีขนสีขาวหรือดำขึ้น ซึ่งตามกฎของศาสนายิว หากวัวแดงมีขนสีอื่นแม้เพียงเส้นเดียว ก็จะถือว่าไม่บริสุทธิ์ และไม่สามารถใช้ในพิธีกรรมได้ อย่างไรก็ตาม ยังมีวัวแดงอีก 3 ตัวที่ยังคงรักษาความบริสุทธิ์ไว้ได้ และอาจถูกใช้ในพิธีกรรมได้ในอนาคต ผลกระทบและความตึงเครียดจากการฝึกซ้อมพิธีกรรมวัวแดง ใกล้มัสยิดอัลอักซอ ได้เพิ่มความตึงเครียดในพื้นที่ เนื่องจากชาวมุสลิมมองว่าเป็นการคุกคามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ Islam และอาจเป็นสัญญาณของความพยายามในการสร้างพระวิหารหลังที่ 3 ซึ่งเป็นประเด็นที่อ่อนไหวและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงในภูมิภาคหรือสงคราม บางคนอาจมองว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องไกลตัว แต่ในมุมของมุสลิมเรารู้ดีว่า เมื่อทุกอย่างเริ่มพร้อมโลกใบนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และคำถามสำคัญคือ เมื่อเวลานั้นมาถึง เราพร้อมหรือยังกับบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ถ้าวันหนึ่ง ผู้ที่โลกบางกลุ่มเรียกว่าพระเมสสิยา แต่เรารู้ว่าเขาคือ ดัจญาล คุณจะทำอย่างไร ขอให้พี่น้องชาวมุสลิมรอดพ้นจากบททดสอบครั้งใหญ่นี้ และอย่าลืมฝึกท่องจำซูเราะห์อันกะฟี 10 อายะแรก จะป้องกันบททดสอบของดัจญาลได้ คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อให้คนตื่นตัวอยู่เสมอ และตระหนักและยำเกรงต่อพระเจ้าที่แท้จริง คืออัลเลาะห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ และเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป ฝากกดไลค์และกดติดตามเล็กน้อย เพื่อให้เราได้ทำคลิปวิดีโอได้อย่างมีคุณภาพยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกๆคนที่รับชม ขอให้ความสันติสุขจงมีแด่ท่าน